สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขุดดินและถมดินกันต่อนะครับ โดยในคลิปนี้เป็นเรื่องของการอุทธรณ์คำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น กรณีมีผู้ขุดดินและถมดิน หรือเจ้าหน้าที่หรือเจ้าของที่ดินเนี่ยเห็นด้วยกับคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา 29 วรรค 2 หรือมาตรา 31 วรรค 1 หรือวรรค 2 ให้มีสิทธิ์กรณีที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ให้มีสิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวเนี่ยต่อผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ที่มีกรณีดังกล่าวนะครับ ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ทราบคำสั่ง ส่วนในกรุงเทพมหานครนะครับ กรณีไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ให้อุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นต่อคณะกรรมการขุดดินและถมดิน การอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวไม่เป็นการทุเลาการบังคับตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ถ้าผู้อุทธรณ์ประสงค์จะขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ให้ยื่นคำขอทุเลาพร้อมคำอุทธรณ์ในกรณีเช่นนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือคณะกรรมการจะอนุญาตให้ทุเลาโดยมีเงื่อนไขหรือไม่ก็ได้ หรือจะสั่งให้วางเงินหรือหลักทรัพย์ประกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ โดยให้คำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัด หรือคณะกรรมการให้เป็นที่สุดนะครับ ต่อมาเนี่ยเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ใกล้ชิด หรือติดต่อกับที่ดินที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น และได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดนั้น เป็นผู้เสียหายตามกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญา จะต้องแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน เจ้าพนักงานท้องถิ่นไม่มีอำนาจรับแจ้งความร้องทุกข์ และกระบวนการสอบสวนเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนตามกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญานะครับ